สวัสดีตอนเช้าครับ ก็ออกมายามแงบนะครับ เมื่อวานนี่มาใส่แงบ ดักกบไว้กับลุงแดงเนาะครับ มื้อนี้ลุงแดงตื่นมาทัน แอดมินก็เลยออกมา ยามแงบนะครับยามแงบ ไปติดตามกันครับ ว่าแงบที่เฮาใส่ดักกบไว้ ใส่จากหลังเมื่อวานใส่จากหลัง ฮะ เจ็ดหลังครับ สิได้กบพ่อ สองตัวพ่อพี่น้อง นี่ละบรรยากาศทางไปหน้าก็เลย ในเมืองบรรยากาศทางไปหน้า ครับ บรรยากาศทางไปหน้าเข้า อากาศก็เริ่มหนาวแล้วครับมื้อนี้ เช้าของวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ อากาศเย็นสบายอุณหภูมิก็ลดลง นะครับพี่น้องคุณผู้ชม อากาศกำลังดีสดชื่นครับสดชื่นแจ่มใสนะครับ นี่ทางมาหน้า ใส่แงบไว้ในหน้านะครับอยู่หน้าเขาเนี่ยแหละครับปีนี้เขาน้ำท่ามปลา กับบ่อปันไหนนะครับ ครับทางไปหน้านะครับ พี่น้องเมืองป่าเขาน้ำกัน เอาไปติดตามมาแงบหลังแรกนะครับ ไปลุ้นกันว่าสิได้กบบ่ แงบหลังแรกเนาะพี่น้องเนาะ ไปลุ้นกัน ว่าสิได้กบพ่อตัวบ่เนาะพ่อได้ปนได้อ้อม ในหนึ่งได้แกงบ่เนาะพี่น้อง หากินแบบบ้านนอกคอกหน้าเฮากะจังซี่ล่ะครับ มาลุ้นกันครับว่าสิถือบ่
นี่ครับถือสามตัวครับ
<laughs> ใช่ล่ะ นี่ครับพี่น้องคุณผู้ชมเดี๋ยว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 ให้ส่องกล่องแน่ ถือกบอยู่สามตัวครับแงบแงบหลังแรกนะครับเอาเอาเท่เท่ออกมึงแน่เท่ออกใส่ถุงมึงแน่
ตอนนั้นหาขาดิ
ว่าหักว่าหัก ครับหลังแรกนะครับ มัดปากไว้เนี่ย มันโชว์แน่โชว์แน่ หลังแรกได้กบสามตัวครับ อืมนี่ครับพี่น้องนี่นี่กบตัวบ่ใหญ่ดอกปีนี้มัน ฝนบ่ค่อยดี กบจ้อย เดี๋ยวไปหลังที่สอง หลังที่สองมันใส่ไปใส่น้อเนาะ เอาไปหลังที่สองครับ ไปหลังที่สองครับ โอ้ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อหลังที่สอง หลังที่สองได้ปะ หลังที่สองบ่ถือจักตัวครับ หลังที่สองบ่ถือจักตัว เดี๋ยวไปติดตามหลังที่สามครับ หลังที่สามว่าสิได้กบจักตัวน้อพี่น้องเนาะ หลังที่สาม หลังที่สามได้ตัว
ตัวหนึ่ง
หลังที่สามได้ตัวหนึ่งครับเนี่ย กบตัวหนึ่ง แล้วก็หลังที่สี่ครับ หลังที่สี่ครับ หลังที่สี่ครับ หลังที่สี่
ตัวหนึ่ง
ได้ตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ได้กบทั้งหมดห้าตัวแล้วครับยามสี่หลัง กบกับบ่ตัวใหญ่ดอกปีนี้ กบน้อยครับ ฝนบ่ดีปีนี้ฝนบ่ดี บัดนี้มาหลังที่ห้าครับหลังที่ห้า เอาเป็น หลังที่หาได้ยักตัว เอามาโชว์แน่เอามาโชว์แน่
สองตัว
หลังที่หาได้สองตัว
ตัวใหญ่อยู่
ตัวใหญ่เยอะครับหลังที่หาได้สองตัว นี่ครับ นี่ตัวกบอ่ะ กบจ้อยนะครับ
อืมสวยดี
นี่ครับ